ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนนะน้องทุกคนนะผมเหมือนเดิมนะผมไล่อัดคลิปดูแบ่งปันพระเครื่องนะผมพี่น้าไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบตรงไหนก็ไลค์แคปรูปมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับก็พระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะผมหน้าไหนใจสายใครก็ไลค์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับช่วงนี้ก็หายไปนานเลยนะครับก็ทำงานนะผมติดงานหลายอย่างนะครับ ก็ถ้าได้มีมาแบ่งปันก็จะมีมาแบ่งปันให้ชมนะผม ครับโอเคครับผมมาเริ่มที่องแรกเลยนะผม เป็น พระลีลากำแพงนิ้วนะผมเนี่ย หลัง เนี่ยยันใบโพนะผมพุทโธนะผม เนี่ยเนื้ออลูมิเนียมกระไหลเงินนะผมเนี่ยหรือว่าเนื้อขาปินโตนะผม ของหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวนะผมจังหวัดสุพรรณบุรีนะผม เนี่ยอันนี้ก็ออกปี05นะผมเนี่ยเลี่ยมเดิมเก่าจากวัดนะผม เนี่ย สวยๆเลยนะผมเนี่ยอยู่ในเลี่ยมเก่านะผม เนี่ย เป็นเนื้อขาปินโตนะผมเนี่ยที่เรียกกันนะผมเนี่ย ด้านหลังก็เป็นเนี่ยยันพุทโธนะครับเนี่ยใบโพนะผม อันนี้ก็จะลายกรอบเก่านะผมเนี่ยแต่อยู่ข้างในสวยนะผมเนี่ยเลี่ยมเดิมนะผม เนี่ยพี่หน้าในใจสายใครแค่ลายมานะผม เนี่ยน่าจะเป็นเหรียญที่ทางวัดได้สร้างแจกในสมัยนั้นนะผมก็ถือว่าทันหลวงพ่อนะผมเนี่ยที่ราคายังไม่แพงนะผม เนี่ยก็บูชาพุทธคุณได้นะผมเนี่ยลีลากำแพงนิ้วนะผม เนี่ยปี05นะผมถือว่าเป็นปีลึกนะครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ยอย่างนี้ก็แบ่งปันที่150 บาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผม ครับพี่น้าในใจสายใครแค่ไลน์มานะผม เนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูครับ พระลีลากำแพงนิ้วปี05นะผมหลวงพ่อขอมนะวัดไผ่ลงวัวจังหวัดสุพรรณบุรีนะผม เนี่ย150 บาทพร้อมส่งครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น เนี่ย เป็น เหรียญหล่อนะครับเนี่ยหลวงพ่อมงคลเทพมุนีนะผมเนี่ยหรือว่าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพนะผม เนี่ยออกปี34นะผมเนี่ย รุ่นซื้อที่ดินถวายวัดนะผมเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นเนื้อนวะโลหะนะผมเนี่ย จะออกกับดำนะผมเนี่ยครับ หลวงพ่อสดนะผม เนี่ย เป็นรุ่นที่จัดสร้าง ให้บูชาต่อจากรุ่นปากน้ำรุ่น6นะผมเนี่ยครับ นี่ออกปี34นะผมเนี่ยวัดปากน้ำนะภาษีเจริญกรุงเทพนะผมเนี่ยองค์จริงสวยมากนะผมเนี่ย พี่น้าในใจสายใครแค่ไลน์มานะผม ก็ถือว่าเป็น เนี่ยพระดีพิธีดีเจตนาการสร้างดีอีกรุ่นนึงนะผมเนี่ยรุ่น ซื้อที่ดินถวายวัดปี34นะผมเนี่ย เนื้อนวะโลหะนะผม เนี่ยผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผม เดี๋ยวนี้ก็แบ่งปันที่ 190 บาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับพี่น้าในใจสายใครแก้ไลน์มานะผม กลับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ ข้าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็นเหรียญรูปไข่นะผมเนี่ยหลวงพ่อปี้นะผม เนี่ย ทินโนนะครับวัด คูหาสุวรรณนะครับหรือว่าวัดลานหอยจังหวัดสุโขทัยนะผม เนี่ยเป็นเหรียญที่ระลึกในวาระพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อนะผมเนี่ยออกปี28นะผม เนี่ยก็ถือว่าเป็นเหรียญ ที่ เนี่ยสายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยหลวงพ่อปี้นี่ท่านก็เป็นเกจิที่มีชื่อเสียงอีกรูปหนึ่งของชาวจังหวัดสุโขทัยนะผมเนี่ยและลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศนะผม เนี่ยเหรียญก็ถือว่าสภาพดีอยู่นะผมเนี่ย หลวงพ่อปี้เนี่ยทินโนนะผม เนี่ย ด้านหลังก็เป็นยันนะผมเนี่ย หลวงพ่อปี้นี่ท่านก็ มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศนะผมเนี่ยท่านก็เป็นหนึ่งในพระเกจิ108คณาจารย์ที่ร่วมพิธีพุทธาภิเษก เหรียญพระพุทธ25 ศตวรรษนะผมเนี่ยในปี 2500นะผม เนี่ยนี่ปี28นะผม เนี่ยพระราชทานเพลิงศพนะผมเนี่ย ถือว่าเป็นเหรียญดีอีกรุ่นหนึ่งนี่ที่ลูกศิษย์ลูกหาได้ เนี่ยสร้างขึ้นมานะครับเพื่อเป็นที่ระลึกในงานพระราชทานเพลิงศพนะผม เนี่ยผ่านพิธี เนี่ย โดยเกจิอาจารย์สายลูกศิษย์ลูกหานะผมเนี่ย ปี28นะครับ เนี่ยเหรียญนี้ก็แบ่งปันที่150 บาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยพี่น้าในใจสายใครแก้ไลน์มานะผม เนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเป็นเหรียญกลมใหญ่นะผมเนี่ย หรือว่าเหรียญจิกโกนะครับของหลวง พระอุปชานะผมเนี่ยบุญมานะผมเนี่ย หรือหลวงพ่อบุญมาพุ่มมาลีนะผมเนี่ยแห่งวัดเทพพลกรุงเทพนะผม เนี่ยเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อนะผม เนี่ยออกปี20นะผมก็ถือว่าเป็นปีลึกนะผม เนี่ยท่านก็เชี่ยวชาญทางด้านวิชายันก่อเพชรนะผมเนี่ยสายหลวงพ่อปาน เนี่ยวัดบางนมโคเกจิดังแห่งพระนครศรีอยุธยานะผม เนี่ยที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยท่านก็ลาสิกขามาเป็นฆราวาสนะผมก็ได้ สืบสานวิชาต่อนะครับได้ช่วยเหลือชาวบ้านนะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ เนี่ย หลวงพ่อบุญมาวัดเทพพลนะผมเนี่ยปี20นะครับเหรียญรุ่นแรกนะผม เนี่ยเป็นเหรียญกลมใหญ่นะผมเนี่ยถือภาพถือว่ายังสวยนะผมเนี่ย พระอุปชานะผมเนี่ย คุณมานะผม เนี่ยเหรียญจริงก็สวยอยู่นะผมเนี่ยมีสะท้อนไฟนะผม เนี่ยเป็นเหรียญกลมใหญ่นะครับเนี่ยหลังยันนะผม เนี่ยวัดเทพพลปี20นะผม เนี่ย เหรียญสวยนะผมเนี่ย ถือว่าเป็นเหรียญดีปีลึกนะผมเนี่ยที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยเหรียญนี้ก็แบ่งปันที่190 บาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผม ครับพี่น้าไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม กับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคผมก็ฝากพี่น้าคนไหนก็มาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบองค์ไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะครับโอเคครับขอบคุณครับผม